โอเค สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องการ warm up mouthpiece การ warm up mouthpiece ครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ย จะมองข้ามความสำคัญของการ warm up mouthpiece ไป อาจจะเป็นเพราะเป่า mouthpiece เนี่ยแล้วเสียงมันน่ารำคาญมากเลย คือบางทีก็แบบว่าเสียงมันแหลม เสียงอะไรเงี้ย ก็ต่อคอแซกเลยดีกว่า หรือต่อเครื่องเลยดีกว่า แต่จริงๆแล้วการ warm up mouthpiece เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการ สร้างเสียงแซกโซโฟนที่ดีเลย ดังนั้นไม่อยากให้มองข้ามนะครับ เชื่อไหมว่านักเรียนบางคนเนี่ยไปเป่า mouthpiece อย่างเดียวเนี่ยบางทีเป่าไม่ออกนะ หรือเป่าออกแต่ว่าอาจจะเป็นเสียง แบบ control ไม่ได้คำว่า control ไม่ได้คือแต่ละครั้งเป่าเสียงคนละระดับเสียงหรือว่า pitch แกว่งไปแกว่งมาอ่ะยกตัวอย่างเช่นบางทีนะเชื่อเลยหลายคนจะเป็นเป่าปุ๊บ อะไรอย่างนี้เลย ดังนั้นถ้าเรา control ตรงนี้ไม่ได้แน่นอนเสียงมันไม่สามารถ สร้างเสียงที่ดีเพื่อไปกำทอนในแซกโซโฟนให้เสียงมันดีขึ้นได้ ดังนั้นเริ่มต้นด้วยการ warm mouthpiece ง่ายสุดคือเป่าให้ได้ระดับเสียงเดียวกันทุกครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ครั้งที่ 1 พอครั้งที่ 2 ใช่ไหมสองครั้งนี่ระดับเสียงเดียวกันเลย pitch เดียวกันเลย แบบว่าแต่ละครั้งเล่นมาแล้วคนละ pitch นี่ไม่เอานะครับ บางครั้งแบบบางคนเล่นแล้วแบบ อย่างนี้ไม่เอาสำคัญระดับเสียงเดียวกัน ทุกครั้ง เสียงอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นระดับเสียงเดียวกัน นะโอเค สมมุติว่าพอคล่องแล้วลองเปิดแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ที่มีเสียงขึ้นมาแอปพลิเคชัน Tuner หรือแอปพลิเคชันเปียโนหรืออะไรอย่างตัวอย่างนี้ครูจะใช้แอปพลิเคชันที่เป็น Tuner แต่ว่ามีระดับเสียงนะครับ แล้วลอง กดเสียงตัว B แล้วลองเป่าตาม B concert นะ อีกครั้งหนึ่งเป่าให้นิ่งๆ แล้วลองลดลงมาสักครึ่งเสียงนะครับเป็น B flat แล้วกลับไปที่ B ลองลงมา A กลับไปที่ B กลับไปที่ A flat กลับไปที่ B พอคล่องแล้วคราวนี้ไม่ต้องใช้ tuner ลองใช้หูแล้วลองเล่นโน้ตที่เล่นเมื่อกี้ดู สำคัญอย่าให้นิ้วไปปิดตรงนี้นะเพราะถ้านิ้วไปปิดตรงนี้เนี่ยเสียงมันเปลี่ยนยกตัวอย่างให้ดูนะ ได้ยินใช่ไหมถ้าเราไปปิดเนี่ยเสียงมันเปลี่ยน ดังนั้นเราต้องเปิดแน่นอนจับมาพี่เสียงนี้อย่าให้มันไปปิดรูนี้อ่ะแล้วลองเล่นใหม่ครับเริ่มที่ B แล้วลงมาทีละครึ่งเสียง แรกๆเนี่ยอาจจะลงมาได้บางคนอาจจะลงไม่ได้เลยหรือว่าบางคนอาจจะลงได้ครึ่งทีละครึ่งเสียงหรือ1เสียงอะไรเงี้ยเราค่อยฝึกทุกวันแล้วกล้ามเนื้อตรงเนี้ยเราจะแข็งแรงขึ้นหลังจากนั้นบางคนเนี่ยสามารถลงมาได้ถึง1 octave เลยนะครับ ลองฝึกดูครูเชื่อว่าสิ่งนี้จะพัฒนาให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสร้างเสียงแซกโซโฟนที่ดีขึ้นได้แน่นอนครับผม